อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะกราบคารวะท่านครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ชื่อน้อยชลิตาแรงนะคะอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะวันนี้ขอโอกาสมาแบ่งปันการทำกสิกรรมไร้สารพิษค่ะ ขอโอกาสค่ะ ต้องแชร์รูปภาพด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อ๋อ
เดี๋ยวทางภูผาจะแชร์ให้นะคะพี่น้อย
ค่ะ
พี่น้อยคุยไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวภาพจะตามมา
คุยไปเรื่อยๆก่อนได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะก็กสิกรรมไร้สารพิษนะคะตอน
ค่ะ
แรกๆที่ยังไม่ มารู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะด้วยความที่เราอยู่ในเมืองก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องปลูกก็ได้ ซื้อกินเร็วแล้วก็สะดวกด้วยเพราะว่าอยู่ในเมืองก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตขายผักขายอะไรต่างๆได้ให้เราสะดวกที่จะไปนำมากินมาใช้ง่ายนะคะแต่พอเราได้มารู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์การแพทย์วิถีธรรมนะคะก็
ขออภัย เดี๋ยวเสร็จถ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วไป แต่แม่ไปทำอะไรก่อนก็ได้ ไม่เสีย
ค่ะก็ทำให้มีความสนใจแล้วก็อยากจะทดลองดูว่า เราสามารถที่จะทำได้ตัวเองได้ไหมนะคะด้วยความที่เรามีพื้นที่จำกัดด้วยอยู่เป็นคอนโดนะคะเป็น แล้วก็มีพื้นที่แค่ระเบียงแต่พอได้มาเรียนรู้จากท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่าปลูกใส่กระถางก็ได้ ลองทำดูก็ได้อะไรเงี้ยนะคะก็เลยลองทำดูนะคะแล้วก็มีพี่น้องหมู่กลุ่มที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะที่อยู่เยอรมันที่เราไปมาหาสู่กันอยู่ใกล้กันแล้วเราก็ได้คุยกันบ่อยๆแล้วก็จะมีพี่น้องที่ท่านทำและท่านก็แบ่งปันวิธีการแล้วเราก็ได้ศึกษาจากท่านอาจารย์ด้วยก็เลยลงมือทำนะคะเริ่มจากน้อยๆเราก็เริ่มพอเรากินอาหารใช่ไหมคะเปลือกผลไม้อะไรพวกนี้นะคะพวกผักอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเอามาใส่กระถางไว้เมื่อก่อนเราก็จะปลูกดอกไม้ประดับริมระเบียงใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราไม่เอาดีกว่าเราเอาระเบียงเรามาปลูกผักดีกว่าเราก็เลยเอาดอกไม้ออกนะคะแล้วก็เอา หมักเริ่มหมักดินนะคะเริ่มหมักดิน แล้ว ในที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ฤดูกาลในการปลูกผักเนี่ยมันจะสั้นนิดเดียวเองจะมีแค่ช่วงฤดูร้อนประมาณ3เดือนใช่ไหมคะถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวหนูก็จะ หมักดินไว้ก่อนเอาเศษผักเศษผลไม้ที่เรากินนะคะเอาใส่กระถางแล้วก็หมักดินไว้นะคะพอถึงฤดูเพาะปลูกอ่ะเขาย่อยสลายพอดีเลยตอนนั้นที่เราทำอ่ะเราก็ทำไปด้วยความรู้สึกว่าลองทำดูนะคะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็ลองทำดู ก็ปีแรกๆก็ ก็จะได้ผลน้อยนะคะอันนี้ทำเป็นปีที่3ปีที่3ประมาณปีที่3นะคะถ้าจำได้ ปีที่3ปีที่4นะคะปีแรกๆก็จะไม่ได้ผลนะคะเริ่มทดลองปลูกมาเรื่อยๆนะคะว่าเราถูกกับผักอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะเราอยากกินอะไรเราก็ทดลองปลูกมาเรื่อยก็จะมีอันนี้เป็นแตงกวานะคะที่โชว์อยู่ในวิดีโอนะคะเป็นแตงกวาเป็นปีแรกที่ทดลองปลูกแล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆเลยว่าโอ้โห ได้ผลขนาดนี้เชียวเหรอนะคะแค่ปลูกในกระถางแล้วก็ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยแค่เราหมักเปลือกผลไม้แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ หมักน้ำซาวข้าวแล้วก็หมักผลไม้นะคะเอามาฉีดพ่นแล้วก็เอาไปรดนะคะ ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ฟิกว่า3วันครั้งนึง7วันครั้งนึงนะคะเรามีเวลาเมื่อไหร่เราก็ลดเราก็ทำไปด้วยความรู้สึกสบายๆนะคะแล้วก็เขาได้ผลเราก็มีความสุขนะคะต่อความรู้สึกต่อจิตใจคือเรามีความสุขที่เราได้เห็นผลผลิตนะคะเห็น แล้วเราก็ได้กิน ผลผลิตที่ไร้สารพิษด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่ความรู้สึกที่ได้กินเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันแตกต่างจากที่เราไปซื้อมาเพราะว่าเขาสดมากๆนะคะ อันนี้นะคะที่โชว์อยู่ในวิดีโอก็คือว่าหนูมีพื้นที่น้อยใช่ไหมคะหนูก็พยายามเรามีกสิกรรมไร้สารพิษอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ก็จะมีการเพาะต้นอ่อนนะคะก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยพอลองทำแล้วก็ทำให้มีอาหารกินได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คือเขาใช้เวลาน้อยด้วยนะคะการเพาะต้นอ่อนอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่น้อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ต้นอ่อนถั่วลูกไก่ค่ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ที่นี่นะคะก็อันนี้หนูปลูกเป็นปีแรกเหมือนกันแล้วก็ได้ผลนะคะได้ผลเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวเองนะคะปลูกแค่2ต้นแล้วก็จะเอาเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ผลแบบเยอะๆเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า สำหรับได้ผลเท่านี้ก็คือเราเอามาใส่น้ำปั่นได้เราได้กินสตรอเบอรี่ที่สดๆที่เด็ดจากต้นแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นความประทับใจอีกอันนึงนะคะสำหรับตัวเองแล้วมีความรู้สึกว่าคือเราปลูกอะไรก็ได้กินน่ะมีความรู้สึกว่าอ้าวเมื่อก่อนที่เราคิดว่าเราทำไม่เป็นน่ะ ที่ไหนพอเราลงมือทำแล้วก็เรียนรู้ไปตามท่านอาจารย์แล้วก็พี่น้องที่พาทำนะคะมีความรู้สึกว่า ทำกสิกรรมอ่ะมันง่ายขนาดนี้เชียวเหรอ <laughs> พอเราลงมือปลูกอะไรเราก็รู้สึกว่าได้ผลแล้วเราก็ได้กินนะคะอันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกนะคะถั่วงอกก็เพาะถั่วงอกก็ทำให้ ได้อาหารมานะคะไร้สารพิษด้วยค่ะใช้เวลาไม่นานใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วยค่ะอันนี้ก็ประทับใจอีกอันนึงด้วยเช่นกันนะคะ การเพาะถั่วงอก ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหญ้าเอ็นยืดแล้วก็เป็นหอมต้นหอมผักชีค่ะหนูเพาะในกระถางก็ได้ผลดีเหมือนกันค่ะ สามารถเพียงเท่านี้นะคะเอาไปประกอบอาหาร มัน คือเราได้กินนะคะเราได้กินเราได้ คือคุ้มสำหรับฤดูนะคะกินคนเดียวเราก็ใส่ไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะเราก็ดูความสมดุลของเราว่าใส่เยอะแค่ไหน ก็รู้สึกว่าแค่เราปลูกแค่กระถางเล็กๆแค่นี้นะคะเพียงพอสำหรับฤดูร้อนนี้ของเรานะคะ ค่ะอันนี้อันอื่นๆก็จะมีนะคะก็จะมีถั่วฝักยาวซึ่งปลูกปีนี้หนูปลูกเป็นปีแรกปลูกในกระถางก็ได้ผลค่ะได้ผลเหมือนกัน ด้วยความที่เราปลูกในกระถางใช่ไหมคะเขาต้องการจะเลื้อยไปสูงๆแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาเลื้อยไปสูงๆได้ใช่ไหมคะเขาก็เลื้อยไปเท่าที่เขาเลื้อยได้เขาโตเท่าที่เราสามารถจะให้เขาโตได้แต่เราได้กินฝัก ถั่วฝักยาวซึ่งอันเป็นความประทับใจมากๆเลยคือว่าถั่วฝักยาวอันนี้นะคะที่ตลาดแพงมากกำเล็กๆนะคะกำมือเล็กๆแค่นี้นะคะ 3-4 ยูโรกว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ร้อยกว่าประมาณ 100 กว่า100 กว่าบาทนะคะแล้วก็หนูก็ไม่ได้กินนานมากแล้วถั่วฝักยาวที่เป็นถั่วฝักไทยนะคะจะกินก็จะเป็นถั่วแขกที่ของฝรั่งปลูกได้เนี่ยค่ะแต่ว่าพอเราได้ปลูกแล้วมีความรู้สึกโอ้โหเราจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วเราไม่ได้กิน <laughs> ค่ะอันนี้ก็มีความเป็นความประทับใจค่ะที่เราปลูกเองได้แล้วเขาก็ออกฝักออกผลให้เราได้กินด้วยค่ะอันนี้ก็ประทับใจอีกอันหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะหนูก็มีปลูกอย่างอื่นด้วยมีกะเพรา มีสะระแหน่นะคะที่เราปลูกได้ส่วนมาก ที่หนูปลูกหนูเลือกปลูกผักกินใบเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ใช้ดินไม่เยอะใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลดีมากค่ะก็จะมีหญ้าปักกิ่งมี watercress นะคะแล้วก็ มีว่านกับหอย ค่ะแล้วก็มี อันนี้ก็จะมีกระหล่ำที่เป็นกระหล่ำดอกกระหล่ำมงกุฎด้วยนะคะที่ปลูกปีนี้ก็ให้ผลช้าเราก็ได้เรียนรู้ไปนะคะว่าพื้นที่เล็กๆของเราเท่านี้ปลูกในกระถางอะไรที่ได้ผลดีอะไรที่จะ เลือกปลูกสำหรับเราใช้ในกระถางนะคะแล้วก็จะมีสลัดของหนูก็จะมีสลัดที่ได้ผลดีมากๆเลยนะคะปีนี้หนู ครั้งสองครั้งเองที่หนูซื้อสลัดจากตลาดนะคะเพราะว่าเราเวลาเร่งด่วนเราก็ได้ ไปซื้อใช่ไหมคะแต่ว่านอกนั้นก็คือเก็บสลัดที่ริมระเบียงเราได้กินผักที่อยู่ริมระเบียงของเราเองนะคะถึงแม้ว่าพื้นที่เล็กๆแค่นี้นะคะบางทีก็ยังได้ตัดสลัดเอาไปแบ่งให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนที่รู้จัก ซึ่งทุกคนก็มีความรู้สึกว่าประทับใจนะคะประทับใจว่าเป็นไร้สารพิษ ทุกคนก็แบบรู้สึกประทับใจนะคะ รู้สึกดีที่ไม่ใช่ผักที่ซื้อมาจากท้องตลาด อันนี้ก็เป็นสลัดค่ะ ซึ่งปลูกได้ดีในกระถางนะคะ ขึ้นได้ดีในสภาพอากาศที่หนูอยู่ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่หนูบอกว่าหนูประทับใจมากๆค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ โตได้ค่ะ เราไม่มีพื้นที่เขายื่นตัวออกไปได้สูงกว่านี้ เขาก็เลยได้ผลประมาณนึงค่ะ ซึ่งก็มากสำหรับหนูทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราปลูกในกระถาง ค่ะ อันนี้ ก็เป็นทั้งหมด อันนี้ก็เป็นลูกโคลาบี้ค่ะ อันนี้พวกเราใช้แทนมะละกอ ซึ่งสำหรับหนูแล้วนะคะ ปีนี้ปลูกเป็นปีแรก เพราะว่าเห็นพี่น้องที่ท่านปลูกก็เลย เอาเราลองดูซิว่าปลูกในกระถางปลูกได้ไหม ก็ลองมาปลูกนะคะ ได้ผลถึงแม้ว่าหัวเขาจะไม่โตใหญ่มากๆ แต่ว่า รสชาติ ไม่ต้องบอกเลยว่าหนูไม่เคยกินโคลาบี้ที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ต้องบอกว่าเป็นรสชาติโคลาบี้ที่อร่อยที่สุดที่หนูเคยกิน ใช้แทนมะละกอคือเป็นกรอบแล้วก็หวานมากๆค่ะ อันนี้เป็นโคลาบี้ก็ประทับใจคือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในผลของเขานะคะ อันอื่น ๆสำหรับปีนี้ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ที่ปลูกได้ผลดี ปีนี้ที่นี่ฝนตกเยอะค่ะ ฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะทำให้มะเขือเทศเขาต้นเขาเน่านะคะ ที่หนูอยู่ แต่สิ่งที่หนูได้ก็คือหนูได้เรียนรู้ ปีที่แล้วหนูปลูกแล้วก็คือเอาไว้ในพื้นที่ที่ไม่มีหลังคา พอฝนตกมันพอดี แล้วหนูรู้สึกว่าได้ผลดี ปีนี้หนูปลูกที่เดิม แล้วก็เปิด ในส่วนที่หลังคาเปิดนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ฝนตกเยอะมาก ตอนแรกออกดอกมาเยอะ เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ดีใจ ปีนี้ได้ผลดี พอเอาเยอะๆเข้าฝนตกเยอะนะคะ ทำให้ต้นแบบเริ่มเน่า เริ่มดำ หนูก็มีความรู้สึกว่า เราได้เรียนรู้ว่าบางทีเราก็ต้องดูสภาพอากาศด้วย ได้เรียนรู้การปลูกมะเขือเทศนะคะ ว่าเขาเหมาะสมกับน้ำฝนยังไง หรือว่าสภาพอากาศยังไงนะคะ ถึงแม้ว่าผลผลิตจะได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเราได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ให้เราได้กินบ้างนะคะ แต่อย่างสิ่งที่ได้ที่สุดก็คือเราได้เรียนรู้นะคะ เราได้ดูใจตัวเองว่าเราเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ขอบคุณเขานะคะ ที่เขายังออกมาให้เราได้ชื่นใจแล้วก็ได้รับประทานนะคะ
ค่ะ พี่มันอยากทราบจังเลยว่าเมล็ดพันธุ์ไหนที่ไปจากเมืองไทยบ้างคะเนี่ย
เมล็ดพันธุ์ที่ได้จากเมืองไทยของหนูปีนี้นะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว ซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ แบ่งมาให้ค่ะ เป็นถั่วฝักยาว สำหรับปีนี้มีถั่วฝักยาวค่ะพี่มัน แล้วก็ ผักชีหอมนะคะ ผักชีหอมที่ได้จากเมืองไทยค่ะ นอกนั้นก็ซื้อ
เขา
ค่ะ
เขาอยู่ได้ดีในประเทศฝรั่งเศสไหมคะ <chuckles> มาจากเมืองไทย
เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ
ค่ะหมายถึงค่ะ
อยู่ได้ค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่มีความรู้นะคะแล้วก็เก็บในลิ้นชักเราปกติแต่ว่ามีคนแนะนำว่าเก็บไว้ในตู้เย็นเขาสามารถที่จะรักษาคุณภาพได้ดีหนูก็ลองทำตามแล้วก็ลองเอาไปเพาะดูก็ขึ้นนะคะก็ขึ้นมาก็อยู่ได้ดีค่ะพี่มัน
เราใช้ดินถุงเหรอคะแล้วก็ปุ๋ยเราทำยังไงเอ่ยสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะหนูใช้ดินซื้อนะคะสำหรับหนูคือทางร้านเขาก็จะปรุงมาให้เราแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยหนูด้วยความที่เรามีเอามาหมักเปลือก ผลไม้แล้วว่าหรือว่าเศษผักที่เรากินนะคะเหลือๆน่ะเอาไปเพิ่ม แล้วก็หนูเคยเอาดินจากดินธรรมดานะคะดินจากพื้นที่ ดินธรรมดาที่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเอามาจากบ้านพี่ชายแล้วหนูก็ลองเอามาหมักกับเปลือกผลไม้เปลือกกับเปลือกผักนะคะตอนแรกๆเขาก็จะเป็นดินแน่นๆใช่ไหมคะพอหนูรู้สึกว่าพอดินแน่นๆน่ะไม่มีธาตุสารอาหารอะไรมันก็ทำให้ผักมันแกนๆหนูก็เลย ได้ยินท่านอาจารย์บอกว่าถ้าดินแน่นๆแกนๆแบบเนี้ยให้เราใส่ธาตุอาหารไปเยอะๆหนูก็เลยเอาเปลือกผักผลไม้นะคะมาผสมเยอะๆแล้วก็หมักเข้าไปผสมเยอะๆเข้าไปจนตอนนี้เขากลายเป็นดินร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารนะคะก็ได้ตรงนี้เพิ่มเติมค่ะ
ชีวิตเลยผาสุกเลย <chuckles> มี
ค่ะ
แมลงอะไรมากวนจนทำร้ายจิตวิญญาณหรือเปล่าคะเนี่ย <chuckles>
ตอนปีแรกๆมีนะคะมีมาเยอะยอมรับว่าด้วยความที่เรายังปฏิบัติไม่ถึงเนาะเราก็จะมีความรู้สึกแบบหงุดหงิด ทำไมต้องแบบคือเห็นแล้วก็หงุดหงิดมากินของเรานะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราปลูกเนี่ยถ้าว่าได้ผลเยอะๆนะเราก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนเรานึกแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่พอตอนเราได้ปฏิบัติมาเรื่อยๆแล้วก็ฟังธรรมะท่านอาจารย์มาเรื่อยๆว่าเราต้องมีความเมตตาแล้วก็ สัตว์ก็คือเพื่อนเราใช่ไหมคะ พอตอนปัจจุบันเนี่ยคือจิตใจเปลี่ยนไปนะคะคือพอเห็นหนอนเข้ามาแทะเนี่ยเราเห็นเขากินน่ะมันมีความรู้สึกว่า ตัวเขาแค่นี้เนาะแล้วเขาก็ไม่ได้กินเยอะด้วยอ่ะเราจะไปอะไรกับเขานักหนาอะไรเงี้ยนะคะมันก็เห็นใจตัวเองว่า โอเคเราแบ่งกันกินคือเราคิดว่าเราจะเอาไปแบ่งเพื่อน แต่คือ เพื่อนก็มีชีวิตใช่ไหมหนอนเขาก็มีชีวิตเหมือนกันน่ะเราก็คิดว่า เอ้าเราแบ่งเพื่อนนี้กินก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือใจเราก็คลายลงว่าแบ่งกันกินคือพอเห็นเขาเราก็จะไม่รู้สึกหงุดหงิดแล้วนะคะคือแบบแบ่งกันน่ะเหลือให้เรากินเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นก็จิตใจมันก็รู้สึกเปลี่ยนไปนะคะจากที่เราได้เรียนรู้ธรรมะจากท่านอาจารย์นะคะ ปีนี้น้อยมากค่ะปีแรกๆมีทากมีอะไรเยอะเลยหนูก็งงว่าอยู่ระเบียงอยู่ตั้งสูงทากมาได้ยังไง <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็มีมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ มีเพลี้ยมีอะไรมาเยอะเหมือนกันค่ะซึ่งทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะศีลเราก็ยังไม่ได้บริสุทธิ์อะไรมากแล้วปฏิบัติธรรมเราก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะแต่จากการที่เราได้ภาคเพียรแล้วก็ ล้างมาเรื่อยๆกับท่านอาจารย์กับพี่น้องหมู่กลุ่มอ่ะก็เห็นความเจริญในตัวเราเองว่า เรามีความเมตตามากขึ้นนะคะเราทำสวนเราเห็นเพื่อนสัตว์ของเราเราก็ไม่หงุดหงิดเขาเราก็จะรู้สึกเมตตาแบ่งกันกินได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ค่ะสำหรับเกี่ยวกับเพื่อนสัตว์หนูก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ
สมบูรณ์เลยนะคะ
ครับผมเองเนี่ยแหมในฐานะไอ้กสิกรทำกสิกรรมแบบมือสมัครใจนะ ผมก็ได้องค์ความรู้พอสมควรเลยที่บ้านเนี่ยผมก็ปลูก มะเขือเทศไว้ นะแต่ว่า ปัญหามันก็คือว่าเพราะตอนนี้ต้นมันเน่าอ่ะมันใบมันหงิกมันดำ นะเพิ่งได้ความรู้วันนี้จากพี่น้อยเนี่ยว่าอ๋อมันเพราะเป็นเพราะฝนที่มันลงหนักๆนะมันทำให้เน่า อ๋อทีแรกก็เอ๊ะเราก็จะหาสาเหตุมันเนอะว่าทำไมมันถึงได้โอ้โหมันเฉาไปเลยฮะมันเฉาแต่มันก็ยังมีผลให้นะ 2-3 ผลมันก็ยังเห็นอยู่นะฮะ แต่ต้นใบนี่โอ้โหดูไม่จืดเลย <laughs> นั่นก็เป็นองค์ความรู้หนึ่งนะแต่ที่สำคัญเลยไอ้อะไรนะไอ้โคลาบี้อ่ะ เห็นว่ามันหวานหรือมันอร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนั้นก็เป็นเพราะว่าเราได้ หนึ่งก็คือเรารู้ไงว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราทำขึ้นมาแล้วมัน ก็ไม่มีสารเคมีนะเราใช้วิธีการที่กสิกรรมที่มันไร้สารพิษแบบ 100% นะฮะสองก็คือมันเป็นความภาคภูมิใจนะเท่าที่ผมมองนะมันเป็นความภาคภูมิใจที่มันมีผลผลิตออกมาให้เราได้ทานนะมันเกิดความชุ่มฉ่ำใจเพราะฉะนั้นใจเนี่ยถ้าใจมันมีความชุ่มฉ่ำมีความยินดีอย่างนั้นอะไรมันเข้าไปมันอร่อยหมด <laughs> มันเห็นได้ชัดนะตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าอ๋อนี่คือสิ่งของที่เราทำขึ้นมาเป็นความภาคภูมิใจนะหัวใจ มันรับตรงนั้นได้ 100% เนี่ยนะทุกอย่างมันก็กลายเป็นอะไรซึ่งทานเข้าไปเนี่ย มันส่งผลถึงความอร่อยถึงรสชาติต่างๆเลยนะครับอ้าวใครมีคำถามพี่น้อยอีก
ค่ะ
ไปก่อน
ที่เราอยากทราบในสิ่งแวดล้อมนะคะในช่วงบ้านแถวแถว คนเมืองแถวแถวที่อยู่อะค่ะ เขาทำกิจกรรม เขาปลูกต้นไม้ไว้รับประทานกันหรือเปล่าคะ ที่ฝรั่งเศส
หนูได้ยินเสียง พี่มัน
ที่มันขาดขาดหาย
ไม่ค่อย
เดี๋ยวเอาใหม่
หาย
ชัดเท่าไหร่นะคะได้จับใจความได้ประมาณว่าเพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อน
อ่า
ขอโอกาสอีกรอบได้ไหมคะ
ค่ะเพื่อน ค่ะ แถวแถวบ้านที่อยู่อาศัยอะค่ะที่พัก มีใครที่เขาปลูกผักทานเองหรือว่าปลูกผลไม้ทานเองหรือเปล่าคะ
อืมค่ะที่หนูอยู่นะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ทำสวนทางรัฐบาลก็จะจัดพื้นที่ให้นะคะว่าเราสามารถไปเช่าสวนทำได้ แต่จะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็เราสามารถไปเช่าทำได้นะคะแต่ว่า คือพื้นที่มีไม่เยอะแต่คนต้องการเยอะคือที่นี่นะคะพอถึงฤดูเพาะปลูกเนี่ย ส่วนใหญ่ เท่าที่หนูรู้นะคะเขาก็ต้องการเพาะปลูกเหมือนกันแต่จำกัดก็คือว่าพื้นที่มีไม่เพียงพอต้องเข้าชื่อนะคะจองไว้ถ้าสมมติว่าหนูจะทำ ถ้าหนูจะไปทำไปเอาพื้นที่ที่รัฐจัดให้ใช่ไหมคะหนูไม่รู้ว่ารายชื่อหนูจะไปต่อคิวอยู่คิวที่เท่าไหร่ต้องให้เจ้าของสวนที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ย เลิกทำคือไม่ได้ทำปีต่อปีนะคะคือสมมุติว่าคุณปู่คุณย่าที่เป็นพ่อแม่คุณสามีใช่ไหมคะท่านก็จะเช่าพื้นที่หนึ่งเอาไว้คือท่านจะทำไปจนกว่าท่านจะไม่ไหวแล้วถึงจะเสียสละให้ท่านอื่น ตอนนู้นนะคะเราถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปใช้พื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้ มีเหมือนกันค่ะมีเหมือนกัน หนูเห็นอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าคนที่เมืองที่หนูอยู่ที่หนูรู้จักท่านนะคะ คือทุกหลายหลายท่านเนี่ย ส่วนพอถึงฤดูเพาะปลูกเนี่ยท่านก็สนใจที่จะเพาะปลูกแต่ด้วยความที่อยู่ในเมืองแล้วเราไม่มีพื้นที่ใช่ไหมคะ ท่านก็จะไปเช่าพื้นที่อยู่ คือเห็นความ สนใจที่อยากจะปลูกผักกินเอง ทุกคนพอเราบอกว่า ผักทุกคนที่หนูเอาผักไปให้นะคะบอกว่าเป็นผักไร้สารพิษนะทุกคนจะแบบ คือดีใจนะคะว่าได้ผักไร้สารพิษหนูมีความรู้สึกว่าคนที่นี่ก็ต้องการบริโภคเหมือนกันนะคะผักไร้สารพิษแต่ว่าหนึ่งท่านไม่มีพื้นที่ปลูกสองผักไร้สารพิษเนี่ยราคาแพงแต่พอท่านได้ฟรีหรือว่าท่านมีโอกาสทำอ่ะท่านปลูกนะคะท่านก็ปลูกกันเหมือนกันนะคะ ก็หมายความว่าผักไร้สารพิษเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆสำหรับคนที่นี่เหมือนกันนะคะ
พี่มันกำลังเปรียบเทียบความสุขที่ได้รับในการปลูกที่ฝรั่งเศส กับการปลูกที่เมืองไทยที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยเพียงแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเริ่มนับหนึ่งที่เรานะ กำลังนึกดูในขณะที่เล่าไปนะคะ ดูมีรอยยิ้มและมีความสุขมาก มากกว่าที่เราคุยกับ คนที่ เมืองไทยเล่า <laughs> ก็เลยก็อยากถามเอ๊ะ ก็น่าจะไม่มีที่ดินปลูกให้เป็นแบบอุดมสมบูรณ์แบบเรานะอะไรนี่นะคะแล้วก็ความพยายามที่เห็นกระถางเล็กกระถางน้อยที่พยายามปลูกขึ้นมานะคะนอกจากว่าเรามีมิตรดีสหายดีแล้ว ที่มันมีความเข้าใจว่าเราอาจจะมีพลังหมู่ของพวกเราด้วยเป็นอย่างนั้นด้วยไหมคะพี่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ขอบคุณความเป็นแพทย์วิถีธรรมนะคะจากฝรั่งเศสเล่าสู่กันฟังนะคะมาถึงเมืองไทยนะคะตอนนี้มีใครมีคำ
พอ
เพิ่มไหมคะ
เอ๊ะพอดีพี่มันถามตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยนึกได้เอ๊ะอย่างนั้นในคอนโดเดียวกันเนี่ยฮะที่ปลูกตรงระเบียงเนี่ยมันมีคนทำด้วยไหม
ถ้าที่หนูเห็นนะคะ มีหนูที่ปลูกผัก ปลูกผักกินแล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกท่านหนึ่งมีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะ มีไม่เยอะเอาจริงๆนะคะมีหนูที่ปลูกแบบว่าปลูกแบบจริงจังส่วนท่านอื่นก็จะปลูกดอกไม้ปลูกกะเพราต้นเล็กๆน้อยๆนะคะก็เห็นท่านปลูกอยู่เหมือนกันนะคะแต่หนูนี่ลงหมดเลยคือระเบียงหนูนี่กว้างประมาณ3
ครับ อืม อืม ครับ
เมตร ยาว3 เมตรใช่ไหมคะยาว3
ครับ
เมตรกว้าง1 เมตรคือหนูปลูกเต็มพื้นที่แขวนตรงไหนได้แขวนเอาเป็นว่า กะว่ามันคงไม่หนักเกินไปนะแล้วก็แขวนเข้าไปคือทำเต็มนะคะแต่ท่านอื่นท่านก็จะปลูก
อื ม ครับ
อะไรนะคะบ้านเราก็จะเรียกว่าของหอมนะคะก็จะมีพวกบาซิลิกมี ที่ปรุงใส่สำหรับหอมๆนะคะเป็นต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเห็นท่านทำอยู่ค่ะ
ครับ อืมครับ อันนี้มันเห็นชัดนะผมก็ว่าผมก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นมาว่า คน ที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการพึ่งตนเนี่ยนะครับก็จะพึ่งตนในทุกๆเรื่องนะแต่คนที่เขาไม่ได้เรียนรู้เนี่ยจริงๆเขาอยากทานผัก พืชผักที่ไร้สารพิษนะแต่เขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองเนี่ยมันก็เลยให้ทำให้ความพยายามที่คิดที่จะทำในพื้นที่เล็กๆพื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยให้เป็นแหล่งอาหารได้นะฮะตรงนี้ก็ภาพมันก็ชัดเจน นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่น้อยนะครับที่ได้มาแบ่งปันตรงนี้ด้วยนะฮะอนุโมทนาด้วยครับสาธุ
ขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
ครับ พี่มัน
จากฝรั่งเศส
ต่อไหน
เรายังคงไปเยอรมันได้ไหมคะตอนนี้เยอรมันพร้อมไหมคะ